สวัสดีครับเพื่อนๆ ศึกนี้เป็นศึกชิงแชมป์โลกมวย ONE Championship รุ่นเฟเธอร์เวทที่จัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 29 กันยายน ปีพุทธศักราช 2565 ที่ประเทศสิงคโปร์ โดยเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ เจ้าบัลลังก์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท ได้คิวลงศึกป้องกันตำแหน่งกับผู้ท้าชิงฟอร์มฮอต ตะวันฉาย พีเคแสนชัย มวยไทยยิม ทั้งคู่ออกอาวุธใส่กันได้อย่างสูสีอย่างไม่มีใครยอมใคร และสุดท้ายครบยก เป็นตะวันฉาย พีเคแสนชัย มวยไทยยิม เป็นผู้ชนะคะแนนไป และได้ตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยมาครอบครองได้สำเร็จ หลังจากจบเกม เราลองมาฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติกันนะครับ ว่าเขามีความเห็นยังไงในแมตช์นี้ ซึ่งมีชาวต่างชาติมาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามนะครับ มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ พวกเขาแข็งแกร่ง และมีความเป็นมืออาชีพสูงทั้งคู่ ฉันเคารพเขาอย่างสุดหัวใจ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ คุณดูการโจมตีพวกนั้นสิ พระเจ้า พวกเขาทนการโจมตีนั้นได้อย่างไร มันสามารถหักกระดูกของฉันได้เลย สาบานว่านี่คือกีฬา ฉันชอบตะวันฉาย เขาสมควรเป็นผู้ชนะถูกต้องแล้ว การเตะและถีบของเขารุนแรง และฉันก็เพิ่งเห็นว่าเขาเหนื่อยสุดๆในแมตช์นี้เช่นกัน คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ นี่มันเป็นสงครามชัดๆ พวกเขาแลกอาวุธกันโดยที่ไม่มีเสียงร้อง แถมบางจังหวะพวกเขายังยิ้มให้กันขณะที่ตัวเองถูกเตะ คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ มันช่างสวยงาม และมีคุณค่ามวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุด ซึ่งมันใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน แล้วก็มีท่านหนึ่งนะครับมาตอบคอมเมนต์นี้ ถ้าพวกเขาเจอนักสู้ MMA พวกเขาจะแพ้ทันทีหากล้มและโดนล็อกคอมวยไทยไม่ได้ดีที่สุด แล้วเจ้าของคอมเมนต์ก็มาสวนกลับคอมเมนต์นี้นะครับ ในชีวิตจริงหากนักสู้ MMA ลงไปนอนล็อกคอคู่ต่อสู้ นั่นแปลว่าเขาจะโดนอีกหลายคนรุมกระทืบ ชีวิตจริงหากคุณนอนหรือล้มนั่นคือตาย คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ สุดยอดตะวันฉาย ฉันเป็นแฟนมวยของเขาตั้งแต่เขาเข้ามาเปิดตัวใน ONE เขามีอาวุธที่รุนแรงและแม่นยำ และเขายังมีอายุที่น้อยอีกด้วย มันสุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ เพชรมรกตสู้ได้ดี แต่การโจมตีของเขามันยังขาดความรุนแรง การให้คะแนนของ ONE เน้นไปทางด้านการโจมตีเข้าเป้า และยังมีเรื่องของความรุนแรงอีกด้วย ยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจให้ผู้ที่แพ้ คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ มันสุดยอดจริงๆ มวยไทย ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลย อยากให้ทั้งคู่มีนัดล้างตา คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ รถถัง ตะวันฉาย บัวขาว สามคนนี้เป็นสุดยอดมวยไทย แล้วก็มีคนมาตอบในคอมเมนต์นี้นะครับ สามคนที่กล่าวมา ถือว่ามีความโดดเด่นจริงๆ แต่หากคุณได้ศึกษามวยไทยอย่างลึกซึ้ง หรือรู้จักนักมวยไทยแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่คู่ควรกับคำว่าสุดยอดมากกว่าสามคนนี้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันเห็นพวกเขาสู้กันแล้ว มันทำให้ฉันอยากจะเอาพุงหนาๆออกจากร่างกาย แต่มันก็เป็นได้แค่ความคิดนะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ สุดยอดทั้งคู่ พวกคุณสู้ได้อย่างสง่างาม และสมศักดิ์ศรี ฉันรักมวยไทย คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ พลังเตะของนักมวยไทยสุดยอดจริงๆ ฉันฟังเสียงกล้ามเนื้อและกระดูกปะทะกันแล้ว ฉันคิดว่ามันเหมือนกับการเอาไม้หน้าสามมาตีกันแน่นอน คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ใครก็ได้บอกฉันทีว่าพวกเขายังเป็นมนุษย์ คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ ฉันเคยไปซ้อมมวยที่ค่ายพีเคแสนชัย พวกเขาซ้อมกันตั้งแต่เช้า พักไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็ซ้อมกันอีก ตั้งแต่บ่ายยันค่ำ มันโหด แต่มันก็ทำให้ฉันมีพัฒนาการที่ดีขึ้นได้อย่างชัดเจน ขอบคุณประสบการณ์ จากประเทศแคนาดา คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันมาจากญี่ปุ่น ฉันเคยไปเที่ยวไทย และได้เข้าไปดูมวยไทยในสนามจริงๆ บอกได้เลยว่ามันคนละเรื่องกับดูในหน้าจอ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังโดนน็อกด้วย หากมีนักมวยคนใดคนหนึ่งถูกน็อก ฉันหายใจลำบาก หัวใจเต้นรัวจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ พวกเขาดูไม่สนใจกับการถูกโจมตี และโต้กลับทันทีราวกับหุ่นยนต์ มันน่าเหลือเชื่อ คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ ขอบคุณมวยไทย ขอบคุณประเทศไทยที่สร้างศิลปะการต่อสู้ที่ล้ำค่า เมืองไทยอาหารอร่อยมากๆด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ มันสูสีมาก หากฉันเป็นกรรมการคงปวดหัวมากๆแน่ ที่จะให้ใครเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ เพชรมรกตมีการป้องกันที่ดี ส่วนตะวันฉายก็โจมตีได้รุนแรง สุดยอดกันทั้งคู่ พวกเขารู้ทันว่าควรป้องกันแบบไหนและสวนกลับอย่างไร มันสนุกและตื่นเต้นมาก และคอมเมนต์นี้นะครับ เป็นคอมเมนต์ท่านสุดท้ายนะครับ มันยังไม่สุดยอดเท่า MMA พวกเขาแค่ยืนแล้วก็ผลัดกันเตะ ก็จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นชาวต่างชาติ ซึ่งก็มีหลายความคิดเห็นทั้งชื่นชมและก็ดูถูกนะครับ ซึ่งผมได้คัดมาบางส่วนนะครับ ส่วนตัวผมว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สนุกที่สุดอีกแมตช์หนึ่งเลยนะครับ ส่วนใครคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมจะเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน สุดท้ายอย่าลืมกด subscribe กดแชร์ และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนี่ยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
And he ends the reign of เพชรมรกต the last.